ชอบอ่ะเขาจะรู้สึกว่ามันใช่เลยเขารอร้องอยู่เพลงเดียวถูกใจและไม่ถูกใจ
ใช่ ถูก
เหมือนเลขเลขหนึ่งอ่ะ คนฝั่งหนึ่งก็จะถูกใจ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่ถูกใจเพราะว่าเลขที่ออกค่ะคุณผู้ฟัง มันออกไม่เป็นไปอย่างที่เราหวัง เลขของงวดนี้ รางวัลที่1 297411เลขท้าย2ตัว92เลขท้าย3ตัว101 664เลขหน้า3ตัว181และ789ซึ่งคุณผู้ฟังส่งมาบอกว่า ดีใจที่ซื้อแค่ใบเดียวไม่ถูกสนุกสนุก แน่แน่สินะคิดว่าแน่ใช่ไหมซื้อถูกน้อยแบบลงทุนน้อยอ่ะใช่ไหม
ครับ
ปลอบใจตัวเองเพราะว่างวดอื่นเจ็บมาเยอะฉันรู้นะจ๊ะ
อืม
ในขณะที่มีคุณผู้ฟังบอกว่า อยากจะแซวพี่อ้อมหน่อยค่ะว่าก่อนเลขจะออกพี่อ้อมบอก181อ้อมบอกตอนไหนวะคุณผู้ฟัง อ้อมบอกยังไงทำไมอ้อมไม่ถูก เอาจริงๆอ้อมบอกแปมก็ไม่ถูกนะคะในขณะทั้ง3ตัวบน2ตัวบนและ2ตัวล่างซื้อหวยสินะเราอะ
อืม
เลขไม่ใกล้เคียงเลยคงจะเจ็บน้อยกว่านี้นะคะ พี่อ้อมเลือกเพลงเยียวยาจิตใจสักเพลงได้ไหมคะ คุณผู้ฟังคิดว่าอ้อมไม่เจ็บอยู่หรอคะตอนนี้ <laughs> อ้อมก็เจ็บไม่ใช่น้อยค่ะคุณผู้ฟังคะ566 329 271คิดว่าอ้อมเจ็บไหมคะยังมีทั้ง40 04 78และ87คิดว่าอ้อมเจ็บไหมคะเจ็บแต่คุณผู้ฟังถ้าสิ่งหนึ่งที่เราต้องภูมิใจ เราเป็นคนหมู่มาก
ถูกต้อง
เราคือแมสค่ะคุณลองคิดปริมาณของคนถูกสิคะ
อืม
มีอยู่หยิบมือเดียว
ใช่
อย่าไปพูดกับเขาเขาไม่เข้าใจความรู้สึกเราหรอกค่ะคนที่เฉียดมีเป็นร้อยคนที่ถูกมีเป็นล้านหมายถึงว่าล้านบาทเลยนะ
ใช่
คนที่ถูกมีเป็นล้านบาทแต่คนที่เฉียดมีเป็นร้อยร้อยคนคุณฟังจะเอาเลขอะไรคุณฟังบอกว่าเขาเป็นคนส่วนน้อยค่ะนี่เหลืออีกลุ้นเดียวแล้วนะ
อือฮึ
เหลือคือ
รางวัลที่ 1 เลยเหรอครับ?
ไม่ใช่
<chuckles> อ๋อ
ลุ้นในนี่
อะไรอะ อ๋อ รางวัลของไทยรัฐอืม
ฟุตบอล เราลุ้นอีกอันเดียวแล้วเพราะว่าพอมันหมดงวดของการลุ้นดอกไอ้ว่านหางจระเข้ที่บาน
ครับ
เราควรจะลุ้นแค่งวดเดียวนะไม่ควรเลยเถิดมาลุ้นสองงวดเราควรจะจบแล้วนะ
อือฮึ ใช่ครับ ครับ
เอาจริงๆถูกปะ
ใช่ครับ
คุณผู้ฟังคะคุณผู้ฟังส่งคำว่า ละกำใจใช่ไหมคะ
ครับ
แต่เป็นพิมพ์ยอยักษ์มาค่ะคุณผู้ฟัง กอไก่ เป็นยอยักษ์เนี่ยอ่านแล้วนึกว่าด่าอ้อมเลยนะคะ
ฟุตบอลเขาประกาศผลไปแล้วนี่
เขาจับไปแล้วเมื่อวานคุณผู้ฟังบอกแต่เขาจะคุณอ๊อฟจังบอกอ้อมว่า
จับไปแล้ว 15 ล้านบาทก็เป็นดาบตำรวจคุณไม่มียศอยู่แล้วใช่ไหม
จ้ะ
รางวัลที่สอง 500,000
ทำไมอ่ะทำไม เธอเครียดจัง
ไม่คุ้นเลยไม่มีสุขบุญสังเลยอ่ะ
เอ๊ะเราเขียนนามสกุลเราใช่ไหม
ใช่ครับ อาจรถยนต์สองรางวัลก็ไม่มีสุขบุญสังนะครับ จบรางวัลใหญ่หมดแล้วครับ
ทำไมชีวิตมันเศร้าจัง
<chuckles>
จบ เราจะไม่ลงทุนระยะสั้น
ครับ
ใดๆอีกต่อไป
ครับ
เราจะออมเงิน
ฮะ
ฝากแบงก์ปกติดีกว่า
ครับ
ถึงดอกมันจะอ่อนไหว พัดเบาๆปลิวบ้าง แต่อย่างน้อยเงินต้นยังอยู่ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ฟังยืนยันมาว่า92ไม่ได้พิมพ์ผิดว่าละกรรมค่ะ ยอยักษ์จริงๆยืนยัน
<laughs>
เธอคำภาษาไทยมันควรจะใช้คำว่าละกรรมใจ
ครับ
ถ้าเป็นยอยักษ์เนี่ยมันเอาไว้หมายถึงการกระทำ ของคนหนึ่งที่ มันทั้งทำให้รู้สึกเจ็บใช่ป่ะ แย่มากเลวร้าย แต่จะยืนยันใช้ยอยักษ์จริงๆใช่ไหมอ่ะฉันปล่อยให้เธอใช้ไปส่วนคุณผู้ฟังที่ส่งมาว่าพี่ไม่เกลียดหนูนะนานๆหนูถูกทีไม่เกลียดหรอกดีใจด้วยนะคะคุณผู้ฟังใครถูกมันก็ต้องน่าดีใจทั้งนั้นแหละแต่ถ้าคุณผิดเราเป็นเพื่อนกันค่ะแล้วเราควรจะรู้ว่า โชคไม่ได้เข้าข้างทุกคน ไม่จำเป็นน่ะ เก็บโชคของเราไว้เป็นเงินสดดีกว่านะพี่กวางเนาะ
ใช่ครับ
เราเอาไว้สั่งข้าวกันไหม เรามาถามกันนี้คำหนึ่งคำถามว่า เวลาคุณสั่งอาหารแน่นอนเวลาสั่งอาหารบางทีมันจะมีเครื่องจุกจิกติดมาให้ปะ สั่งข้าวมันไก่ก็ให้น้ำซุป
อือฮึ
สั่งอะไรวะพี่กวาง สมมุติว่าสั่งอะไรมันจะให้อะไรมาใช่ไหม
อือฮึ
มันพวกสั่งข้าวมันไก่ให้น้ำซุป
ครับ
สั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งเขาก็จะให้น้ำซุปสมมติร้านที่เราสั่งประจำนะ
ใช่ใช่ครับ
หรือเวลาไปทานอาหารที่เป็นเซต
อือฮึ
เขาจะมีขนมตบท้าย
อืม
ถ้าคุณรู้อยู่แก่ใจ
อืม
ว่าหนึ่งสมมุติคุณไม่ทานซุปที่เขาแถมถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
หรือ
หรืออ่ะ
ขนมนั้น
หรือไม่กินเลือดในข้าวมันไก่อืม
หรือขนมนั้นคุณจะกินมันแค่นิดเดียวจริงๆ
อืม
ถามจริงๆมันไม่มีผิดนะ
ครับ
คุณคิดว่าคุณจะแจ้งเขาว่า ไม่เอา
อืม
หรือเอาแค่ตามแบบเอาครึ่งเดียว
อืม
หรือคุณคิดว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราเพราะเราจ่ายเงินเต็ม
ครับ
เราต้องได้หมด
อืม
เราจะเหลือเราจะทิ้งเรื่องของเราหรือคุณจะเอาแค่ เท่าที่คุณทานคะอันนี้อยากรู้จริงๆเอาว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดเลยจริงๆนะคุณผู้ฟังพี่กวงว่ามีถูกผิดไหมล่ะ
ไม่ครับ
มันไม่มีนะ
ใช่ครับ
เราแค่อยากรู้ว่าโดยทั่วๆไปเวลาเราสั่งอาหารนะถ้าเรารู้ว่าเราไม่กินแน่ๆ
อือฮึ
เราจะสั่งมันว่า อย่างไง
อืม
EFM DJ Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ